แดดส่องยามเช้านะครับ ลุงเคยคุยเรื่องการทำแปลง100ตารางวาของลุงนะครับ นี่ครับเป็นแปลงที่ลุงเตรียมไว้ทำแปลง100ตารางวาที่จะปลูกพืชผสมผสานในนี้ แล้วก็ลุงก็ได้เอาต้นไม้มาเตรียมไว้ก่อนหน้านั้นก็คือตัดหญ้าไว้เรียบร้อยแล้วด้านโน้นนะครับ แต่ว่าก็ยังไม่ได้เคลียร์อะไร ก็คือตัดหญ้าไว้ยังไม่ได้ทำอะไรต่อ แล้วก็มีการทำพื้นที่เล็กๆน้อยๆแต่วันนี้ก็คือเมื่อวานเนี่ยได้เตรียมต้นไม้มาวางไว้ ก็คือออกแบบไว้ว่าเนี่ยจะต้องปลูกตัวนี้แหละนะฮะตัวนี้เป็นกำยานนะครับ เป็นกำยานเป็น Boswellia penifolia ผสมนะครับ แล้วก็ตัวนั้นก็คือเอามาจากที่บ้านนะครับ ตัวที่มันเหี่ยวนะตัวนี้เลือกเอามาจากที่บ้านนะครับ ตัวนี้เป็นบุษรานะครับ ตัวนี้เป็น elongata และอีกตัวหนึ่งเป็น Dioscorealis เป็น bullata เป็นลูกผสม นี่เตรียมไว้เพื่อที่จะเอาลงแปลงให้มันปลูกแล้วก็จะอาจจะขยายพันธุ์หรือจะทำวิธีการใดก็แล้วแต่ ลุงอยากทำแปลงนี้ให้เป็นแปลงต้นแบบที่ คือตื่นเช้ามาปุ๊บเดินเข้ามา ซึ่งไม่รวมกับแปลงที่เป็นแปลงผักอยู่อีกด้านหนึ่งนะครับ แปลงนี้เป็นแปลงกำยานอย่างเดียว เป็นแปลง frankincense อย่างเดียว จริงๆรื้อโคนออกมาแล้ว ดินพวกนี้ไม่ค่อยดีนัก นะครับ ดินพวกนี้ไม่ค่อยดีนักลุงก็เลย จะเอามาเพื่อที่จะเปลี่ยนดินแล้วก็จัดการใหม่ อาจจะวาง layout ใหม่วาง แบบใหม่นะครับ นี่ครับเป็นแปลงประมาณนี้นะ ก็เมื่อก่อนปล่อยให้หญ้ารกเฉยๆจริงๆ แปลงตรงนี้จะทำเป็นบ้าน แต่ว่าก็ไม่ได้ทำด้านนู้น มีกำยานนะครับกำยานอยู่ส่วนหนึ่งที่ปลูกไว้ แต่ก็ แค่ต่อระบบน้ำไว้นะครับ ด้านหลังก็คือ background ก็คือเป็นต้นสักนะเป็นต้นสักเป็นป่าสัก แล้วก็เป็นต้นตะโกนะครับเป็นต้น เหมือนโมกแดงโมกหลวงหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะต้นใหญ่มาก แล้วก็ที่ล้มอยู่ก็คือ มดยอบอีกตัวหนึ่งซึ่ง ปลูกประมาณเกือบ2 ปีแล้วนะมดยอบตัวนี้นะครับ เราไปดูกันว่ามดยอบตัวนี้คืออะไร มดยอบตัวนี้ มีสารต้านการอักเสบ แล้วก็มี กลิ่นหอม ที่เป็นยางอ่ะยางของเขามีกลิ่นหอม และเป็น jelly gum ที่ดีมากๆสำหรับ กำยานอีกตัวหนึ่ง พอๆกันกับ madagascariensis นะครับ ตัวนี้นะครับ คือตัวใหญ่ต้นใหญ่แล้วก็มีความนิยมในด้าน เขาเอาไปทำเป็น อะไรนะ เป็นบอนไซนะครับ ตัวนี้จะเป็นบอนไซได้สวยมากแล้วก็งามมาก จริงๆ ถ้าบ้านเราเนี่ยมัน ปลูกแล้วใบมันจะใหญ่โตมโหฬารเพราะว่าอาหารดีดินดีน้ำดี แต่ถ้าเวลาที่เราทำเป็นบอนไซเมื่อไหร่ปุ๊บเราก็จำกัดพื้นที่ให้มันโตใช่ไหม พอจำกัดพื้นที่ให้มันโตเสร็จแล้ว ประเด็นก็คือใบมันจะเล็กลงแล้วก็ดูสวยงามแล้วก็ ผิวที่โคนอ่ะผิวที่ต้นเขาก็จะลอกเปลือกออกมาสวยอันนี้ก็คือมูลค่า ของไม้บอนไซอีกด้านหนึ่งนะครับ สำหรับข้างหลังที่เห็นนู่นก็คือแปลงมดยอบของลุงเองนะครับ ก็ ปลูกไว้ พอสมควรแล้วประมาณ พื้นที่ข้างหลังนี้ก็ประมาณเกือบ2 ไร่นะครับไร่กว่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่า ลุงจะทำพื้นที่ตรงนี้ยังไงนะดูก็คือเผาหญ้าเผาอะไรเคลียร์ เพราะว่ามันก็จะมีหลุมมีอะไรอยู่ด้วยนะ นี่นะครับ ส่วนนี้ก็คือเป็นที่จอดรถแล้วก็เป็นนี่นะ ออกแบบไว้ประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะ อีต้นนี้ก็คือ ก็จะฟื้นเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะครับรื้อมาจากบ้านก็คือแบบถอนมาเลย ถอนมาแล้วก็เอาใส่รถมาเลยแล้วก็โดนแดดโดนอะไรมานะก็ขับรถมาเลยนะร้อนมากแล้วก็ มาถึงแต่เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามา เคลียร์ใบกันออกแต่น่าจะมีความเป็นไปได้สูงที่จะฟื้นแล้วล่ะเพราะว่าใบเริ่ม ไม่ใช่ใบสิ ต้นเริ่มเขียวขึ้นมาแล้วเนาะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันต่ออีกพรุ่งนี้ว่ามันจะเป็นยังไงอันนี้เป็นอีลองกาต้านะครับเป็นบอสเวเลียอีกตัวหนึ่งจากโซโกตา โซโกตาน่า เอ้ยไม่ใช่จากเกาะโซโกตาประเทศเยเมน1 ใน 7กำยานเหมือนกันนะครับครับผม